สำนักงานเขตพื้นที่ ที่เริ่มสร้าง มีความต่างบริบท ที่หลาก หลาย มุ่งแก้ปัญหาให้คลี่คลายเอ่ย เพื่อเป้าหมาย สร้างคน เป็นคน ดีสพม พระนครศรีอยุธยา เราอาสา พร้อมเคียงข้าง ด้วยศักดิ์ศรี ถิ่นกรุงเก่าเล่าขาน ลายร้อยปีเอ่ย สร้างคนดีสร้างคนเก่งแก่อายุ เออทยา ด้วยการจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อประสบผลสำเร็จ และรักษา ทั้งโอกาสมาตรฐาน ที่นำพา เอ่ย ปฏิญญาที่ก่อตั้ง เป็นตัว ตน มีส่วนรวมพัฒนาให้โอกาสเนื้อ ตามบทบาทตามหน้าที่ให้เกิดผล ทั้งยี่สิบเก้าโรงเรียน รวมชุมชน สะท้อนผลความสำเร็จ ที่ยัง ยืน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เป็นเขตพื้นที่การศึกษาใหม่ที่เริ่มก่อตั้ง อยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย โดยขอใช้อาคารอเนกประสงค์ชั้นเดียวเป็นที่ตั้งสำนักงานชั่วคราว ปัจจุบันมีจำนวนบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน ยี่สิบเก้า โรงเรียน จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน สองหมื่นหกพันแปดสิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายณัฐพล ดวงเท้าเศรษฐ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา นางดวงฤทัย ทองแก้วเกิด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา และนางสาวอมรรัตน์ โพเพชร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา วิสัยทัศน์ มุ่งสร้างคนดีเพื่อเป็นศรีแก่อยุธยา โดยบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เน้นการมีส่วนร่วม สร้างโอกาสและคุณภาพผู้เรียนสู่สังคมที่ยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมการมีส่วนร่วม รับผิดชอบต่อคุณภาพการศึกษา บูรณาการการจัดการศึกษา โดยใช้สาระท้องถิ่นเพื่อการบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สอง ส่งเสริมและพัฒนาระบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา เพื่อให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษามีสมรรถนะคุณภาพสู่มืออาชีพ สาม ส่งเสริมและสร้างโอกาสแก่ผู้เรียนให้เป็นคนดีศรีอยุธยา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน สี่ พัฒนาระบบการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ใช้คล่อง ร้องเพลงเป็น เล่นกีฬาได้หนึ่งอย่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา มีกระบวนการพัฒนาคน พัฒนางาน เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ที่ทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีการส่งเสริมให้เกิดการจัดการความรู้ เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความสามารถในการคิดอย่างเชิงระบบ มุ่งสร้างบรรยากาศในการสร้างจิตสำนึกให้บุคลากรในการพัฒนาตนเอง พัฒนางาน มีการเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม เน้นการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน สู่เป้าหมายความสำเร็จ โดยมีกระบวนการใช้วิจัยเป็นฐาน ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาผ่านสพมอยโมเดล ซึ่งโมเดลนี้เกิดจากการนำทฤษฎีเชิงบริหาร ซึ่งเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในการบริหารนำมาสังเคราะห์ ประกอบกับผลการวิเคราะห์ สวอต ที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาต่อยอด และลดข้อจำกัดในการบริหารงานตามบริบทของเขตพื้นที่ ซึ่งสพมอยโมเดล ประกอบด้วย ส มีส่วนร่วม Participation พ พัฒนา Development ม มาตรฐาน Standard อ โอกาส Opportunity ย ยั่งยืน Sustainable Development โดยเน้นการมีส่วนร่วมและการให้โอกาสกับทุกคนทุกภาคส่วนจนก่อให้เกิดความเป็นมาตรฐานสู่ความยั่งยืน ดำเนินการจัดกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาที่เป็นระบบ ทั้งด้านการป้องกันการทุจริต ความโปร่งใส ทั้งในหน่วยงานและสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุภารกิจและเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล นำมาซึ่งการเป็นเขตสุจริตที่แท้จริง นำระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา My Office มาเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ทั้งนี้ยังมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน การบริหารทั้งภายในและภายนอกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส พี เอ็ม เอ วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา โดยมีการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่จัดการศึกษาในท้องถิ่น เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มีการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานทุกงาน เพื่อให้เป็นการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สร้างความยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา มีวิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ ในการบริหารและการจัดการที่สามารถเป็นแบบอย่างได้จำนวน สาม เรื่อง หนึ่ง นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบชี้แนะสอนงาน สพม พระนครศรีอยุธยา Supervision Coaching Technique of Cecil เอ วาย ซึ่งทางกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา ได้นำโมเดลการบริหารงาน สพมอยโมเดลเป็นฐาน ผสานรูปแบบการนิเทศแบบชี้แนะสอนงาน จนก่อให้เกิดเป็นนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษา โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบชี้แนะสอนงาน สพม พระนครศรีอยุธยา และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง จากโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา โดยศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอง วิจัยเชิงพื้นที่เพื่อจัดทำนโยบายการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา สาม การพัฒนารูปแบบการบูรณาการพัฒนาการศึกษาระดับมัธยมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยาได้สนับสนุนโครงการ To be Number One โรงเรียนบางปะหัน พร้อมสู่การเป็นชมรมประเภทรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่หนึ่ง โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ ประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานต้นแบบระดับเงินระดับประเทศ แก่โรงเรียนบางปะหัน สนับสนุนความสามารถนักเรียนโรงเรียนในสังกัดในด้านต่างๆ เช่น Team Victory by ยู ที โรงเรียนอุทัย ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดแข่งขันรายการ ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก The Best to be Number One Teen Dance Society สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้มอบรางวัล การส่งเสริมให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลพระราชทาน และเน้นให้โรงเรียนคุณภาพดำเนินการตามการบริหารจัดการตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ในด้านผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เรามุ่งมั่นตั้งใจให้การบริการ เน้นการใช้ระบบเทคโนโลยีมามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อสร้างมาตรฐาน สร้างรอยยิ้ม และความสุขให้แก่ทุกคน